สวัสดีค่ะ มากันต่อเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเปลี่ยนวัสดุปลูกนะคะของ เจ้ากวักตัวนี้นะคะ กวักเขียวเลมอนนะคะ กวักเขียวเลมอนธรรมดา เรามาดูกันนะคะว่าน้องจะมีรากมีหัวหรือยังนะ มา สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนกระถางเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่า น้องใบเขียวๆแล้วก็ผ้าอ้อมเขาสีแบบแปลกๆนะ เราก็เลยอยากรื้อออกมาดูว่าข้างในน้องจะมีแมลงหรือว่ามีอะไรไหมนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็พยายามคุ้ยๆตรงนี้นะคะออก หลังจากนั้นนะคะ เราก็ คว่ำกระถาง นะคะ คว่ำกระถางโดยที่ดึงน้องไว้ โอ้ อันนี้คือชำมะพร้าวล้วนนะคะ ชำมะพร้าวล้วน นะคะ แล้วก็ดูสิ น้อง ตุ้มน้องใหญ่มากนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยคือส่วนที่น้องแทงหน่อขึ้นมา นี่นะคะ น้องแทงหน่อขึ้นมา โอ้โตไวมากเลย อันนี้ชำมะพร้าวล้วนนะคะ ชำมะพร้าวล้วน โดยรวมเนี่ย คิดว่า มะพร้าวล้วนน่ะก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเราจะเพิ่มสารอาหารเข้าไปให้เขานิดนึงเนาะ ยังไม่เปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะว่าจะเปลี่ยนแค่วัสดุปลูกให้เขามีสารอาหารที่มากขึ้น โอ้สุดยอดเลย อุดมสมบูรณ์มากนะคะ อุดมสมบูรณ์มากต้นนี้ เห็นไหมคะทุกคน อันนี้คือแม่เขาอะไม่ค่อยด่างนะ เนี่ยไม่ค่อยด่างเห็นไหม อาจจะมีด่างนิดนึงประปรายนะคะ แค่นี้เลย หลังใบแทบจะไม่มีเลย แต่ว่านะคะ เมื่อเขาออกลูกมานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าลูกเขาอะค่ะมีความด่างนะคะ แล้วก็ด่างแบบสเตียด้วยนะคะ ความเป็นเลมอนของเขาคือใบใหม่อะค่ะ ใบใหม่ที่เพิ่งเปิดเนี่ยจะไม่มีความด่างเท่าไหร่นะคะ ใบใหม่ที่เพิ่งเปิดจะไม่มีความด่างเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อเขาโตแล้วนะคะ ขยับมาเป็นใบนี้เนาะ ความด่างเนี่ยจะค่อยๆเริ่มชัดขึ้นนะคะ เห็นไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป เปลี่ยนวัสดุปลูกให้น้องเขานิดนึงค่ะ มาดูต้นที่2นะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพร้อมกันเลย อันนี้ก็อุดมสมบูรณ์ดีนะคะ อุดมสมบูรณ์ดี อันนี้ผ้าอ้อมเขา อุ๊ย อันนี้มี2จุดเกิดเลย อันนี้มี2จุดเกิดเลย ดูสิ 1 2 นะคะ มี2จุดเกิดเลย ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์เลย แต่ว่าเราจะยังไม่แยกกระถางนะคะ เราอยากใช้เป็นกรณีศึกษา นี่ค่ะ เราก็ เขี่ยๆออกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วัสดุปลูกเนี่ย เราจะเอาอันเดิมผสมกับอันใหม่นะคะ เราก็จะเอาอันเดิมผสมกับอันใหม่ด้วย อุ๊ย หรือเราผ่าได้เลยเนี่ย น่าผ่ามากเลย น่าขยายพันธุ์น้องมากเลย แต่ก็ไม่อะ เราอยากให้เป็นกรณีศึกษา นะคะ สุดยอดเลย อุดมสมบูรณ์มากทั้งสองต้น เพื่อนๆก็ไปดูกันเอาเองนะคะ ว่าอยากที่จะชำน้องแบบไหน มะพร้าวก็จะให้อะไรที่ โตแบบนี้แหละ แต่ว่าก็ชำมานานหลายเดือนไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ เพิ่งมีความคิดว่าจะถ่ายคลิป วันนี้นี่เอง นี่ วัสดุปลูกนะคะ ก็จะมีเหมือนเดิมเลย พีทมอสนะคะ ผสมเพอร์ไลท์ มะพร้าว หินภูเขาไฟ เพิ่มความโปร่ง แล้วก็ขุยมะพร้าว นะคะ ใส่ไปให้เขาเลยแบบนี้ ใส่ดินก้ามปูนิดนึงนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็ทำการ โคเลโคเลน้องให้เข้ากันเลยแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ออสโมโครสปุ๋ยสูตรเสมอลงไปเลย ด้วยความที่น้อง ต้นใหญ่แล้ว เราสามารถใส่เยอะได้ น้องจะไม่ช็อตปุ๋ยมาก แล้วก็ใส่สปาร์เกิลจีลงไปนะคะ เพราะว่า พวกมะพร้าวพวกเนี้ยเป็นตัวนำแมลงชั้นดี แล้วก็เอาน้องมาเตรียมตัว กระถางเดิมนะคะ เคสนี้เนี่ยเรา น้องไม่ได้เป็นอะไร แต่ว่าเรารู้สึกว่าน้องมันผ้าอ้อมสีแปลกๆ เราก็เลยอยากดูว่ากระถางน้องมีอะไรหรือเปล่า โอเคค่ะ ใส่มะพร้าวสับนะคะ ลงไปก้นกระถางเหมือนเดิม นี้นะคะ กระถางใหญ่ก็ใส่เยอะหน่อย เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ ดินที่เราผสมไว้นะคะ ใส่ดินที่เราผสมไว้ ทำทีละกระถาง ไม่ต้องกดแน่นมากนะคะ เสร็จเราก็เอาน้องวางแบบนี้เลย จัด ระเบียบเขา แล้วก็เอาวางลงไปแบบนี้นะคะ ไม่ต้องให้จมมาก แต่ก็ไม่ต้องให้แบบว่าน้องโผล่ขึ้นมามากนะคะ เสร็จแล้วก็เอาดินนะคะ เอาอาหารของเขาเนี่ยโรยลงไปรอบๆนะคะ โรยลงไปรอบๆ ลมแรงมากเลยเหมือนฝนจะตก ต้องรีบทำ ทุกต้นนะคะ เราจะไม่ชำด้วยการอบ เราก็จะทิ้งน้องไว้กับแบบเนี้ย สภาพอากาศทั่วๆไป เพื่อที่เขาจะได้โตแบบแข็งแรง แล้วก็ เวลาที่เจอพายุเจอแดดร้อนหรือว่าไปอยู่กับลูกค้าใหม่เขาจะได้ปรับตัวง่ายๆนะคะ นี่ กดนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกดแน่นมากนะ กดให้พอแบบน้องไม่โยกแรงอะเวลาลมมา โอเค เสร็จแล้วหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้ว เพราะว่าฝนใกล้มาแล้ว วันนี้พยากรณ์อากาศบอกฝนตก 70% นะคะ ส่วนที่เราปลูกเนี่ยเป็นบนเป็นดาดฟ้านะคะ ดาดฟ้าบ้านเราเอง เสร็จแล้วหนึ่ง นี่นะคะ จุด ถัดมานะคะ ต้นนี้จุดเกิดมี2นะคะ มี2 จุดเกิดมี2 อุ๊ย สวยมาก จุดเกิดมี2เลย อ่ะ โอเค ใส่ดินไปเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมเอ่ย ใส่ดินไปเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็ ทำการวางน้องลงไปตรงกลางกระถางเลย คิดว่ากระถางนี้เหมือนจะต้องเปลี่ยนนะเนี่ย เพราะว่าน้อง โตเกินกระถาง รากเลิกเอยอะไรเอย ไม่เป็นไร นะคะ วางลงไป แบบว่าไม่ต้องจริงจังมาก ไม่ต้องซีเรียสกับน้องมากนะคะ น้องไม่ชอบคนซีเรียส น้องชอบคนอารมณ์ดี แค่มีอาหารให้น้องครบก็พอที่เหลือน้องจัดการตัวเองได้ อยู่กับเขาแล้วมีความสุขนะคะ ไม่รู้ทำไม อ่ะ นี่แค่นี้เลยนะคะทุกคน เราจะไม่ใส่อะไรมากไปกว่านี้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนกระถางให้น้อง ไม่ใช่เปลี่ยนกระถางสิ เปลี่ยนวัสดุปลูกให้น้อง แล้วก็ใส่ดิน เอ้ย ฉีดน้ำเข้าไปนิดนึง ลม ตอนนี้ลมเริ่มแรง กลัวไม่ทัน เพราะว่าอยู่บนดาดฟ้า ดาดฟ้าไม่มีร่มด้วย เดี๋ยวเราจะเอาน้องเข้าไปที่โรงเรือนนะคะ โรงเรือนของเราจะมีผ้าใบคลุม อันนี้จะไม่โดนฝน แต่ว่าเราจะให้โดนแดดตอนเช้านะคะ เพื่อที่น้องจะได้สวยงามแบบนี้ โอเคค่ะ ถ้าใครมีข้อสอบถามหรือว่าชอบน้องต้นไหนอยากรับไปดูแลนะคะ ก็สามารถทักบ้านเขียวหรือว่าทักบ้านฟ้าบ้านดำมาได้เลยนะ ยินดีนะคะ ยินดีแบ่งปันภาระเบาๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย